4 Kings2 สะท้อนปัญหาเล็กๆที่ถูกมองข้าม มึงเปลี่ยนจากเอาคืนเป็นเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนได้ไหมวะ ใกล้เข้ามาทุกทีที่คอหนังจะได้ชมภาพยนตร์ภาคฟอร์มยักษ์ภาคต่ออย่าง 4 Kings2 จากเนรมิตหนัง ฟิล์ม ร่วมกับฉายแสงแอดเวนเจอร์ที่ได้ผู้กำกับมือดีพุทธพุทธิพงษ์นาคทอง รับหน้าที่ปิดฉากศึกต่างสถาบันโดยขนทัพนักแสดงมากฝีมือจากภาคแรกแหลมสมพลรุ่งพาณิชย์ จีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรบิ๊กอุกฤษวิลลี่บรอดดอนกาเบรียลหรือบิ๊กดีเจอราดและ ทูศิราชอินทรโชติพร้อมนักแสดงนำในภาคใหม่อย่างเฟยภัทระเอกแสงกุลแม็กณัฐวุฒิเจนมานะ เบนจามินโจเซฟวานีและท็อปทศพลหมายสุขมาถ่ายทอดเรื่องราวให้สมบูรณ์ตามที่ผู้กำกับตั้งใจเอาไว้ นอกจากนี้ยังได้สองนักแสดงฝีมือเก่าอย่างทรายเจริญปุระและบุ๋มบิ๋มสุธีรัตน์ชานุกูลหรือ บุ๋มบิ๋มสามโทนมาชูรสความเข้มข้นให้กับภาพยนตร์รวมถึงเผยโฉมนักแสดงรับเชิญจากภาคแรกอย่าง โจ๊กอัครินทร์อัครนิธิเมธรัตน์และนักร้องหนุ่มมาดเข้มไทม์ไทยแพลงสิงห์มาสร้างสีสันใน 4 Kings2 ด้วยผู้กำกับพุทธพุทธิพงศ์กล่าวว่าผมโชคดีที่ผมได้นักแสดงเหล่านี้มาร่วมงาน พวกเขาน่าจะเลือกผมมากกว่าเหมือนภาคที่แล้วที่นักแสดงเชื่อใจ ตัวละครแต่ละตัวผมจะตีบทของเขาเอาไว้ในใจครึ่งหนึ่ง แล้วนักแสดงเหล่านี้มาเติมเต็มเกินกว่าที่ผมตั้งไว้อีกหลายๆอย่างล้วนเป็นผลลัพธ์จากความตั้งใจของนักแสดงครับ ถามว่าทำไมถึงเลือกนักแสดงเหล่านี้มาเล่นส่วนมากผมดูจากผลงานที่ผ่านมาทักษะและแววตาการสื่อ อารมณ์ของเขาในการแสดงว่าเป็นอย่างไร แต่ละคนมีความสามารถในการแสดงสูงนะครับ สำหรับใน 4 Kings2 ถามว่าผมจะตีแผ่ออกมาได้ดีแค่ไหน ปัญหาเรื่องของการตีรันฟันแทงกันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มเด็กช่างนะครับ เป็นเรื่องช่วงวัยของวัยรุ่นที่มีฮอร์โมนพุ่งพล่านและสับสนในทางเดินของชีวิตต่อให้เขาไม่ได้ เรียนสายช่างเขาก็จะหาทางออกด้วยการแว้นมอเตอร์ไซค์หมกตัวอยู่ในร้านเกมหรือยาเสพติด ผมก็ไม่รู้จะตีแผ่ได้สักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ทำให้สังคมที่ใหญ่กลับมามองจุดเล็กๆบ้างเพราะจุดเล็กๆเหล่านี้สามารถขยายเป็นวงใหญ่ได้ การเลี้ยงดูจากครอบครัวไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันสร้างแรงผลักดันให้เกิดสิ่งต่างๆในระดับที่ใหญ่ขึ้นได้ผมต้องการสะท้อนให้เห็นผ่านครอบครัวของตัวละครในเรื่องนี้ครับ อุ่นเครื่องไปกับตัวอย่างเต็มได้แล้ววันนี้เวลา 14:14 น.ทาง https://youtube.be/cqdamyam0 และพบกับภาพยนตร์ 4 Kings2 ได้ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ พร้อมกันในโรงภาพยนตร์